วงในนะครับเป็นเซรามิกนะครับทนความร้อนได้ดีนะส่งเหยื่อได้ไกลลื่นๆเลยทีเดียว และไทยชอบการดีไซน์ของเขานะครับ ตัวฝาตรงเนี้ย ปรับละเอียดนะครับเขาจะปรับตรงฝาได้เลย สามารถหมุนได้นะครับ มีให้เลือกนะครับตั้งแต่ หนึ่งระดับนะครับเนี่ยตั้งแต่เบอร์หนึ่งนะครับยันเบอร์สิบเลย เราสามารถเลือกได้ตามตัวเข็มเขาแบบนี้เลยนะ สวัสดีครับน้าไทยมากับรอกนะครับ ตัวใหม่ของทาง Bison นะครับ อันนี้เป็นรอกตีเหยื่อปลอมตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าราคาถูกนะครับ แล้วก็สเปคดีได้ลูกปืน เอ็น เอ็ม บี ด้วยนะ เป็นของดีนะครับ เรามาดู body รอกกันบ้างนะครับ ตัวนี้ดีไซน์มาสวยมากนะครับ เป็นรอกนะครับ ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าดีไซน์เนี่ยงานประกอบเนี่ยแข็งแรงสวยงามนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Extreme นะครับ Extreme ใส่รายละเอียดดีนะครับ มีโลโก้ Bison ตรงกระจังด้วยแบบนี้ งานประกอบเนียนนะครับ แล้วก็สีสวย ตรงฝาปรับคอน spool นะครับ จะเป็นสีดำ มีโลโก้แมงมุมแบบนี้ knob นะครับ แต่งมาแล้วจากโรงงานเลย อย่างนี้ เป็น knob คาร์บอนแท้นะครับ ตัวแขนนะครับ ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย Star Drag นะครับ เป็นแบบปกก้านนะครับ เวลาเกี่ยวก็เกี่ยวง่ายแบบนี้เลย น่าใช้ มีกิ๊กเสียงปลาลากด้วย spool นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้อลูมิเนียมจากโรงงานนะครับ เป็นสีแดงสวยเลย น่าใช้นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์สายนะครับ จะเป็นทรงถ้วยกว้างแบบนี้ปึ๊บ วงในนะครับ เป็นเซรามิกนะครับ ทนความร้อนได้ดีนะ ส่งเหยื่อได้ไกลลื่นๆเลยทีเดียว และไทยชอบการดีไซน์ของเขานะครับ ตัวฝาตรงนี้ ปรับละเอียดนะครับ เขาจะปรับตรงฝาได้เลย สามารถหมุนได้นะครับ มีให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งระดับนะครับเนี่ยตั้งแต่เบอร์หนึ่งนะครับ ยันเบอร์สิบเลย เราสามารถเลือกได้ตามตัวเข็มเขาแบบนี้เลยนะ แล้วเวลาเปิดฝานะครับน้าไทยชอบตรงที่ว่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะ บางคนเปิดฝาปุ๊บ บิดลงอย่างนี้ พอบิดปุ๊บใช่ไหมฝามันจะกระเด็น อันนี้ไม่กระเด็นนะครับ มันจะมีระบบล็อกฝาแบบนี้ด้วยทำให้ฝานะครับไม่หายนะ แล้วก็เปิดมาตัวนี้มันจะได้ลูกปืนอ่าได้แม่เหล็กนะครับ ได้มาถึงห้าเม็ดเลยทีเดียวเห็นไหม เอ ซี Magnet Brake นะครับ ตัวนี้คุมฟูด้วยระบบหน่วงแบบแม่เหล็ก แล้วก็ลูกปืน เอ็น เอ็ม บี นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกปืน เอ็น เอ็ม บี ตรงแกน spool นะครับ สองเม็ด สองเม็ดนี้ เป็นลูกปืนเกรดดีครับตัวนี้ ทำให้ลื่นนะครับ smooth เวลาเราตีนะ งานประกอบดีด้วย และไทยชอบมากเลย ราคาแค่ พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ สวยมากเลยนี่ พันสองร้อยห้าสิบ ในขนาดนี้ลูกปืนห้าบวกหนึ่งนะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับ ของตัวนี้บ้างว่ามีอะไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้อย่างที่นายบอกว่ารอบ เจ็ดจุดสาม นะครับ ลูกปืนเนี่ยห้าบวกหนึ่งระดับ สองเม็ดเป็น เอ็น เอ็ม บี นะครับ กำลังเบรก แปด กิโล แปด กิโลเนี่ยเล่นปลาได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนก็ได้นะครับ กระสูบได้กระพงได้ชะโดได้นะครับ แถมยังมีประกันนะครับ จากทาง Bison ให้ด้วยนี่ ประกันนะครับของ Bison นะครับ มีการรับประกันอย่างนี้เลยนะ รายละเอียดไว้ให้ลงนะครับ แล้วก็มีเป็นไดอะแกรมให้แบบนี้ น่าใช้มากเลยนะครับ ไว้เบิกอะไรเห็นไหมมีเป็น part อะไรให้เราด้วย เจ๋งว่ะพันสองห้าสิบได้ขนาดนี้นะครับ ต้อง BISON ใครอยากได้นะครับ เจ้า BISON EXTREME นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาในอาทิตย์นี้นะครับไทยแนะนำเลยว่าเป็นรอกสำหรับมือใหม่ตัวหนึ่งที่น่าใช้ เพราะงานประกอบเนี่ยค่อนข้างจะเนียนดี แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคาไม่แพงได้ลูกปืน เอ็ม เอ็ม บี ด้วยนะครับ จะได้ในตะกร้าครับ กับตัวนี้เลย BISON EXTREME ครับ ขอบคุณครับ